ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมช่องแจ็คสามชนทุกท่านนะครับมื้อนี้ สิพาเฮ็ดอาหารหมูครับมื้อนี้เป็นต้นกล้วยนะครับ ได้ต้นกล้วยมาเพราะว่าอาหารมีหน่อยครับจำเป็นต้องใส่ ต้นกล้วยนะครับ เพื่อ ให้เฮ็ดอาหารในการเลี้ยงหมูในครั้งนี้ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่า มีวิธีขั้นตอนที่จะได้แน่ แบบทางไปสามัญชนครับไปเบิ่งครับ ตัวนี้เป็นต้นกล้วยนะครับ ตัวนี้ต้นกล้วยที่เฮาสิหั่นนะครับหั่นผมสิหั่นใส่ถังเลยนะครับสิ ใส่วิธีหั่นใส่ถังเลยบ่ได้ใส่อัน คู่หยังนะครับเพราะว่าผมขี้คร้านเอาขึ้นมาอีกรอบนึงครับเสียเวลา หมูบ่มีนะครับช่วงนี้เริ่มมีแล้วครับเดี๋ยวก็ เขาเบิ่งครับเลือก ถูกใจก็จังซื้อบ่ถูกใจก็บ่เป็นหยังนะครับ เขามาเบิ่งแวะชมกัน นะครับ สิบ่หั่นชิ้นที่มันใหญ่แห้งนะครับมันน้อยแห้งนะครับ สิหั่นใหญ่อยู่นะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นอาหารที่ นำลงไปต้มนะครับ มีเศษข้าวนะครับ แล้วก็เศษอาหารนะครับ ครับพอเราหั่น ต้นกล้วยแล้วก็ใส่ส่วนผสม เข้าไปนะครับ ในหม้อนะครับเราก็ก่อไฟ นะครับเพื่อสิต้ม อาหารนะครับ ในการต้มนี้ กะเวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับ ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบ ที่เราใส่ในการต้มนะครับ ถ้าเป็นต้นกล้วย ก็อาจจะประมาณ1ชั่วโมงครึ่ง1ชั่วโมงครึ่งนะครับ ถ้าเป็นข้าวก็ประมาณ30นาทีนะครับ ถ้าเป็นข้าวแต่คันเป็นเศษอาหารรวมนะครับ มีทั้งอาหาร แข็งแล้วก็อาหารอ่อนนะครับ ที่เราต้ม ก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับ ต้มมื้อนี้ให้กินมื้ออื่นนะครับ ผมสิต้มในช่วง ยามแลงๆนะครับ ต้มในช่วงยามแลงแล้วก็ให้กินอีกเทื่อนึงในยามเช้านะครับ อาหารสิอุ่นพอดีนะครับสิบ่ร้อนนะ แล้วก็สิบ่เสียเวลาในการ ให้อาหารหมูนะครับบ่ต้องท่าเวลานะครับ ตอนเช้ามาเราให้ได้เลยนะครับ สำหรับผู้ที่เลี้ยงหมูอย่างเดียวนะครับ ต้มแบบนี้นะครับให้ยามเช้ายามเที่ยงก็ไปไสก็ได้นะครับไปเที่ยวไปหยังก็ได้เฮ็ดสวนเฮ็ดกิจกรรมในสวนอย่างอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็มาให้อาหารอีกเทื่อนึงตอนแลงแล้วก็ต้มอาหารอีกเทื่อนึงนะครับ เบิดมื้อสิให้เวลาอาหาร2มื้อนะครับสิให้เวลาอยู่กับหมู ครั้งละ1ชั่วโมงนะครับ เบิดมื้อน่าสิอยู่2ชั่วโมงได้นะครับ นะฮะ ตอนนี้หมูผมก็เริ่มทยอยขายนะครับตั้งแต่ ราคา900ครับจนถึง 1,300 บาทนะครับ แล้วแต่ขนาดนะครับ รุ่นเป็นพันก็น้ำหนัก10กิโลขึ้นไปหมดแล้วครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งหน้าคอกได้นะครับ พื้นที่ใกล้เคียงอยู่ครับ สำหรับพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงก็มาเบิ่งได้นะครับ อยู่ที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นฟาร์มหมูป่าหน่อยๆนะครับ ข้อดีของการมาเบิ่งหน้าคอกเฮาต่อรองราคาได้นะครับเบิ่งเห็นหมูตัวจริงนะครับ สอบถามวิธีการเลี้ยงการเฮ็ดคอกครับเบิ่งคอกเป็นตัวอย่างก็ได้ครับ อยู่คอกก็ค่อนข้างที่สิเป็นคอกที่สมบูรณ์อยู่ครับ ค่อนข้างสิมั่นคงแข็งแรงนะครับ ครับผมมื้อนี้ก็นำคลิปมาฝาก พี่น้องผู้สนใจ ในการเลี้ยงหมูป่าและก็ทำการเกษตรทุกๆท่านนะครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ครับ1ไป1กำลังใจนะครับ สนใจหรือว่าสอบถามอิหยังก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับผม ตอบทุกคำถามนะครับขอบคุณครับ